สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองโรงเรียนวัดท่าซุดเจริญศิลป์ดิฉันนางสาวรัตนาภรณ์ ไล้ทองคำหรือครูขวัญนะคะ เป็นครูโรงเรียนวัดท่าซุดเจริญศิลป์เป็นอย่างไรกันบ้างคะในการเรียนช่วงโควิด นักเรียนมารับใบงานทำได้ไหมเอ่ยและนักเรียนมีข้อสงสัยอะไรไหมคะในการทำใบงาน ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยนะคะ นักเรียนสามารถที่จะเข้าไปดูใน YouTube การเรียนการสอนของครูแต่ละวิชา ในเพจของโรงเรียนวัดท่าซุดเจริญศิลป์ หรือในไลน์กลุ่มครูประจำชั้นนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะพาเรามาดูบรรยากาศ การเรียนรู้ที่บ้านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ห้า หก และมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง สอง สาม ในรูปแบบการเรียนรู้แบบ on hand และออนไลน์ค่ะ เราตามมาดูเลยค่ะ
ทำเสร็จยังกายอ่ะ
ใกล้แล้วครับ เหลือแค่นิดเดียวครับ เหลือแค่ภาษาไทย เอ้ยวรรณคดี
ทำไมทำไมภาพมันกลับแบบนี้
อ๋อ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหลือเหลือนิดเดียวใช่ไหมคะอ่ะสู้ๆทำให้เสร็จ นะคะ
ครับ
ไอ้ที่เราพอกไว้ <laughs> มันจะเสร็จในเร็ววันนี้เนี่ยนะคะส่วนคนอื่นๆไม่มีปัญหาใช่ไหม อ๋อว่าไงลูก
ค่ะเปล่าค่ะ
อ่าใครใครมีปัญหาอีกปอนปอนเสร็จไหมปอนเสร็จยังคะ ปอนงานเก่าเสร็จหมดแล้วนะ ทีนี้คุณครูฝากรายวิชาอื่นๆช่วยช่วยทำรายวิชาอื่นๆด้วยนะคะที่ที่ได้ส่งคลิปวิดีโอเข้าไปอะค่ะดูคลิปวิดีโอแล้วก็ทำงานของคุณครูท่านอื่นให้เรียบร้อยด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่าไหนใครเข้าใจแล้ว
ค่ะ
ใครเข้าใจแล้วโอกายเข้าใจแล้วเข้าใจหมดแล้วโอเคถ้าอย่างนั้น จบกันเท่านี้
ผู้ปกครองนะคะถือได้ว่ามีบทบาทสำคัญ ในการเรียนรู้ของนักเรียนที่บ้านนะคะ ต่อไปคุณครูจะพาไปดูนะคะว่าผู้ปกครองมีส่วนช่วยนักเรียนในการเรียนรู้ที่บ้านอย่างไรนะคะ เราตามไปดูเลยค่ะ จากการติดตามผลงานใบงานของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ห้า หก และมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง สอง สาม คุณครูต้องชื่นชมเลยนะคะ ว่านักเรียนมีความรับผิดชอบ และก็มีความตั้งใจในการทำใบงาน รังสรรค์ใบงานออกมาได้สวยงามมากค่ะ พร้อมแล้วเราไปดูผลงานของเด็กกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธัญทิพย์เจริญรส วันนี้จะมาอ่านใบงานภาษาไทย แม่ค้าขายเป็ดไก่ได้จนหมด ร้านปลาสดข้างเราเงินเต็มถัง ทั้งสามร้านขายดีชื่นใจจัง เป็นตามหวังสู้ต่อไปใช้พอเพียง
สองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหก สองสี่แปด สองห้าสิบ สองหกสิบสอง สองเจ็ดสิบสี่ สองแปดสิบหก สองเก้าสิบแปด สองสิบเป็นยี่สิบ สองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสอง สองสิบสองเป็นยี่สิบสี่
หนึ่งสองสามค่ะ
เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนอยู่ มีที่แววคน ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ถ้ามีครบควรเรียกมนุษย์สา เพราะทำถูกพูดถูกทุกเวลา เปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์จริง ใจสกปรกมืดมัวและร้อนเร่า ใครมีเข้าควรเรียกว่าผีสิง พอพูดผิดทำผิดจิตประวิง แต่ในสิ่งนำตัวกลัวอบาย คิดดูเถิดถ้าใครไม่อยากตก จงรีบยกใจตนรีบขวนขวาย ให้ใจสูงเสียได้ก่อนตัวตาย ก็สมหมายที่เกิดมา อย่าเชือนเอ่ย
นอกจากทักษะทางด้านวิชาการแล้วนะคะ นักเรียนก็ยังมีทักษะในการดำเนินชีวิตประจำวัน อย่างเช่นอยู่บ้านนะคะ นักเรียนก็ช่วยพ่อแม่ล้างจาน ช่วยพ่อแม่ปลูกผักสวนครัว ตากผ้า หรือช่วยสานตะกร้านะคะ เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน และเมื่อถึงฤดูฝน นักเรียนก็มีการไปช่วยพ่อแม่นะคะ จับปลาในนา จะเห็นได้ว่านักเรียนได้มีการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก่อนออกจากบ้าน อย่าลืมสวมใส่แมสทุกครั้งนะคะ แล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆ เพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า ขอให้นักเรียนและผู้ปกครองทุกคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า สวัสดีค่ะ